จ้ะเพื่อนๆวันนี้ยายเต่าอยากกินยำกุนเชียงจ้ะเดี๋ยวจะยำกุนเชียงกินกันจ้ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ เอาวันนี้ออกไปก่อนจ้ะ ก็ เอา กะละมังมาใส่ ใส่น้ำ น้ำมะนาวลงไปสักสองช้อนจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บ balance สักหน่อยจ้ะใส่ไปสักหน่อยนึง แล้วก็ ใส่น้ำปลาไปสักช้อนนึงก่อนจ้ะช้อนโต๊ะ ประมาณ ก็บีบีให้น้ำตาลมันละลายจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวชิมกันสักหน่อยจ้ะ อืมเปรี้ยวไป ใส่น้ำตาลลงไปอีกนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำปลาอีกสัก สรุปยายเต่าก็ใส่ น้ำมะนาวสอง น้ำปลาประมาณสองแล้วก็ น้ำตาลปี๊บประมาณ หัวแม่โป้งจ้ะ ชิมต่อชิมต่อ <laughs> อืม ได้แล้วจ้ะเพื่อนๆ ยายเต่าใส่ เครื่องปรุงลงไปเลยเอ้ย อะไรนะ เดี๋ยวจะ ตักกุนเชียงใส่ลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ หอมใหญ่เลยจ้ะ ใส่หอมใหญ่ใส่พริก แตงกวา คลุกเลยจ้ะเพื่อนๆ อยากกินแต่ เดี๋ยวใส่ผักขึ้นช่ายลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆ ขึ้นช่ายยายเต่าก็ <laughs> เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้ะเพื่อนๆ น่ากินอยู่นะจ๊ะเนี่ย นี่จ้ะเพื่อนๆยำกุนเชียงง่ายๆของเราจ้ะ นี่จ้าน่ากินไหมจ๊ะมากินด้วยกันจ้า